พิธีเปิดการแข่งขันจักรยานขาไถ รายการ Nonthaburi Balance Bike Racing ชิงถ้วยรางวัลนายก อบต.ท่าอิฐ เมื่อเวลา 15 นาฬิกา นายปรีดา เชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายก อบต.ท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดการแข่งขันรายการ Nonthaburi Balance Bike Racing สนามที่ 1 ชิงถ้วยรางวัลนายก อบต.ท่าอิฐ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน อบต.ท่าอิฐ ผู้แทนภาคเอกชน และเยาวชนผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ณ สนามการแข่งขันชั่วคราว องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ก่อนอื่นมาทำความรู้จัก จักรยานขาไถ หรือจักรยานทรงตัว นั่นก็คือจักรยานที่ไม่มีบันได การเคลื่อนตัวไปข้างหน้า กระทำโดยการใช้ขาไถดันรถไปข้างหน้า มีจุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกการทรงตัว จักรยานขาไถเล่นได้ตั้งแต่เด็กอายุ 1 ขวบ 6 เดือนไปจนถึง 5 ขวบ เรียกได้ว่าเริ่มหัดเดินก็เล่นได้แล้ว เด็กๆวัยดังกล่าวจะได้เรียนรู้ทักษะการออกกำลังกายเริ่มต้น คือการใช้ขาไถดันรถไปข้างหน้า และใช้มือจับแฮนด์บังคับทิศทางด้วยตัวเอง การทรงตัวช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แขนและขาของตนเอง จักรยานขาไถจะเป็นตัวช่วยเริ่มต้นฝึกการทรงตัวให้เด็กเล็กสร้างความมั่นใจ การตัดสินใจ เรียนรู้การทรงตัว ซึ่งเป็นพื้นฐานขั้นต่อไปสำหรับการเสริมสร้างพัฒนาการทางร่างกาย และสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มพูนกำลังแขนและขาให้มีความแข็งแรงมากขึ้น และเพื่อพัฒนาไปปั่นจักรยานสองล้อ ทั้งนี้องค์ประกอบที่สำคัญในการออกกำลังกายด้วยจักรยานขาไถก็คือ สนามจักรยานขาไถ ซึ่งจะต้องมีการออกแบบที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย และมีการคัดสรรวัสดุปูพื้นยางชนิดพิเศษที่เหมาะสมกับสนามเด็ก มีความยืดหยุ่นของพื้นผิวที่ดี รองรับแรงกระแทกและรับน้ำหนักได้ดี จากจักรยานขาไถที่เล่นเพื่อการทรงตัว และความแข็งแรงด้านร่างกาย ปัจจุบันจักรยานขาไถพัฒนาไปสู่การแข่งขัน เป็นเวทีที่เปิดกว้างให้เด็กได้แสดงความสามารถทางด้านกีฬาอย่างเต็มที่ อย่างในประเทศไทยก็มีรายการแข่งขันกันแทบทุกเดือนค่ะ แบ่งรุ่นการแข่งขัน นับอายุณวันแข่งขันคือวันที่ 13 พฤศจิกายน จำนวน 9 รุ่นค่ะ รุ่นการแข่งขันอายุไม่เกิน 2 ปี อายุไม่เกิน 3 ปี อายุระหว่าง 2-3 ปี อายุไม่เกิน 4 ปี อายุไม่เกิน 5 ปี Open Big อายุระหว่าง 4-5 ปี อายุไม่เกิน 6 ปี อายุไม่เกิน 7-9 ปี รุ่นการ Open Extra อายุระหว่าง 6-9 ปีค่ะ News24 สุกัญวลีสุวรรณรายงาน